ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมก็มาตามพระอาจารย์วัดป่าไอ้ที่เพิ่นบอก983แต่ว่าเพิ่นวงกลมให้83อย่างเดียวนะครับเนาะพระอาจารย์วัดป่าบวกความฝันนั่นแหละครับงวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกเด้อ เพิ่นว่าน่ะฝันอีกแล้วแล้วผมก็เอาของมาถวายเนาะอีมี FC เพิ่นโอนเงินมาให้นะโอนเงินมาซื้อของมาถวายปู่ถวายพระอาจารย์เพิ่นนะพระอาจารย์วัดป่า เอาเดี๋ยวผมก็สิเข้ามาถามเพิ่นล่ะเพิ่นก็ฟ้าวความเนาะ คือสิบ่ได้หลายคลิปนี่คือสิบ่ได้หลายนาทีดอกเพิ่นฟ้าวสิไปสวดศพเนาะเอา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องปราณีพารวย channel เด้อครับ เด้อพ่อจะได้ มีกำลังใจน้อยๆไปหาไอ้คลิปให้เด็ดๆอีกเนาะครับเนาะอย่าลืมกด กระดิ่งกดติดตามเลยเด้อครับ เด้อมันจะสิได้ชมคลิปของผมครับเอาผมสิพาเขามาหาพระอาจารย์เด้อบัดนี้นี่พระอาจารย์วัดป่าบวกกับความฝันเด้องวดนี้เพิ่นก็มีฝันเด็ดๆให้อีกแล้วเพิ่นว่าน่ะเอาพากันตามผมมาครับ เดี๋ยวสัมผัสให้เบิ่งเด้อบัดนี้ มาจังไหนปู่จังไหนอาจารย์ครับ
ฝันว่าโยมคนที่บอกไอ้83แล้วเพิ่นมา
ครับผม
ถวายไอ้ ไฟหน้าวัดนะ
ครับผม
อาตมาเห็นแล้วไฟแล่นรอบนะแต่ว่ามีเหล็กอยู่กลางตัวเดียว
ครับ เออนั่น
เหล็กไฟโซ่นะ
ครับครับครับ
แต่ว่ามาว่ายังสิบ่บอกกันยังบ่ให้บอกรอบมันก่อนนะ
ครับผม
แต่ว่าที่ว่ามันเป็นเหล็กตัวเก่าไหมโยม
เลขตัวเก่าบ่ครับ
เลขอันตัวไอ้อ้วนออกไปก่อนนะ
ตัวไหนผม
ฮะ <laughs> โยมถามเหมือนกันที่มื้อเช้าเนี่ย
ก็งงอยู่เด้นี่
โยมก็ถามมื้อเช้าโยมมาจังหันไปถามว่าไกลมือวันได้บ่โยมบ่
ครับผม
อาตมากัน แต่ว่า เลขประกัน25สุดเนี่ยอาตมารับประกันได้บนล่างครับบน25สุดล่าง25สุดต่างหาก
ครับครับ
เข้าแน่นอนเลยอ่ะ
มีป่ะครับเลขชุดครับผม
มีแต่อาตมาสังเกตมาหลายงวดแล้วบ่ได้ให้ไผเลย
ครับผมครับผม เอาเดี๋ยวพระอาจารย์มันสิเอาเลขหวยให้พร้อมเด้อหวยชุดเด้อครับเด้อให้พากันเบิ่งเอาเด้อนี่แหละพระอาจารย์วัดป่าที่บอก83ตัวเดียวโคโลนะจะบอกให้
แต่ว่ามันเข้าก็เลขฝันอาตมาเลย
ครับผมครับผม
อยู่ในนี่แหละจะยอมจับเป็นนั่น
ครับ
อันนี้คือบนนะโยมนะ
ครับผมเบิ่งเด้อ
บ่ต้องกลับนะหวยอาตมานี่
เลขบนนะครับเด้อ
คือบ่ต้องกลับอันนี้คือเลขรางเขาบ่มาเขาตัดออกตัวเก้าตัดออกนี่ตัดออกกันว่าล่ะ
ครับ ครับผม
ก็เหลือแค่ 23เขาห้องสูตร45ตัวนี้เขาห้อง
ครับผม ครับผม
อาตมามันได้ตัวละหลายเห็นมาแต่โดนละ
เฮ็ดมาแต่โดนแล้วมาสวนนี่เห็นบ่ครับนะอ๋อ
แต่ว่าเข้าตลอด
ครับเอานี่เบิ่งเด้อพากันเบิ่งเด้อ FC เด้อพากัน
แต่ว่าบ่ต้องกลับ บนคือบนล่างคือล่างอย่างนี้
แคปเอาเด้อครับในบนนี่ครับบนนี่25ชุดแถวล่างนี่ 25ชุดเนี่ย
แต่มาเขาก็ไม่ความฝันอาตมาอยู่มันมีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
ความฝันอาตมาให้ฝัน
โอ้เข่าเลยครับนี่ครับงวดนี้มักแล้ว <laughs> เอาแอดกับมักเด้อครับเด้องวดนี้เด้อครับเด้อบัดนี้
อาตมาจะบอกได้ว่า
ครับ
รัก ที่อาตมาฝันมันเข้าตัวใดหรือเปล่า
ครับผม
นี่คือรักนี่เลย แต่ว่ามีอยู่ตัวหนึ่งหั่นแหละที่อาตมาฝัน
ครับผมครับ
ไฟที่เขามาถวายมีเหล็กโซ่นะ
ครับผม
แดงคือตรงนี้ มาบอกเลยตั้งหัวปีแท้แม่นปะเนาะวะ
ครับ
อาตมาว่า
อืม บ่บอกเป็นตัวว่าผม
ฮะ
บอกเป็นตัวว่าดิ
ใจมืออะไรวะ
เอาไปมือ
มันใจ
ก็ได้เอาตัวนี้ก่อนเนาะเอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเข้ามาหาปูใหม่เนาะ
แต่ว่านี่ไม่ต้องไปซื้อหลายก็ได้ครับมักอันนี้คือบนอันนี้คือล่างได้โยมนะ
พร้อมครับ ครับผม ครับ
ล่างสามารถตัดให้แล้วคือยังไม่ตัวดอก1
ครับ
2 3 4 5ตัดออก5ตัวยังอยู่20ตัว
ครับผม
บ่ต้องกลับเลขอาตมานี่
ครับล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนาะอาจารย์เนาะครับผม
เลขสูตร แม่ แต่ว่ามันเขาพวกปันอาตมาสูตรเขา สูตรดี แต่เขาจะออกไปแล้ว
ครับผม
อาตมาตัดถิ่ม
ครับผม
ฝันจนโอ้ เมื่อฝันตองหัวจังสี่คือยังมันแท้ว่ะก็เลยคิดว่าเขาก็เนาะแต่เก่า
เสียดายครับว่า83เนี่ยอาจารย์ป้า
ตัวเดียวมาเลยผู้ 83ถ้าคนสื่อเลขเป็นเขาก็ดี
ดวงกลมให้ตัวเดียวโคโลแม่ ผมเอาที่บน
บนล่างแค่นั้นโยม
ผมเอาหาเลยผมเอาหา83เนาะใช่เนาะ
โอ้ย มาจะพูดเขาบอกกัน
ผมขันผมเล่นเลขผมเล่นนักสันเด้แต่ว่าผมก็ดีใจหรอกว่าซองผมมันถืออยู่หั่นนะว่าอาจารย์บอกถือทั้งสององค์เลยนี่สององค์ถือเบิดทั้งสององค์ก็เลยว่าอ้าวยังว่าใครยังว่ามี FC เพิ่นนี่แหละครับเอาโอนเงินมาให้ไปซื้อของมาให้พระอาจารย์
อาตมาอยากให้คือว่าบ่อยากให้กลับ อาตมาอยากบอกที่ว่าซื้อบนซื้อล่างนี่โยมแต่ว่ามันสิจับมือซื้อไว้น้องกับบ่แม่นอะไรโยม
ครับผม แมนครับแมนครับแมนครับขอโทษหลายๆครับอันนี้ผมว่าอยู่ว่า
โอ้ยอาตมาจะไปไหนนะโยมนะ
ครับ
เลขตัวเดียวแต่แทงซื้อบ่ได้เงินอยู่จะว่าอะไรล่ะอาตมาก็ว่าเขาบอก
ครับครับครับ ครับ
แต่ว่า
บ่ถือผมบ่ถือขอโทษหลายๆผู้เอ้ยอาจารย์เด้
ว่างอน
อ่ะว่าสัตว์ผมเดี๋ยวผมสิเอ็นถวายให้ครับครับ นี่แหละของ FC เลยครับเด้อ
อ๋อ
ครับผม
ต่อไป
ครับผม
ซ่องไหนก่อน
ฮะ
ซ่องไหนโยม
ปานีพารวย channel นะครับปานีพารวย channel
ปอล่อสลาบ่ปอล่อเรือบ่
ปอล่อเรือครับ
นอนเนี่ยสลี
ปอล่อเรือล่อ ปอปอปลาล่อเรือสระอานอนเนียนสระอีครับปานีพารวย channel ครับ
อ๋อ
ครับผมครับผม คนเบิงอาจารย์เมื่อนั้นเนาะ700 กว่าคน
อาตมาได้อยู่เด้
ครับผม
อาตมาสิบอกตัวนั้นแหละแต่ว่ามันฝันจะเนิ่นมันบ่แม่น
ครับ ครับครับ
มันเสียแม่นมาเลย
ครับครับ
359โอ้ย59 539อะนะ
ครับผม
อาตมาอยากบอกอยู่แต่ว่าอาตมามันก็สิหลายตัวอาตมาบอกเลยว่าอย่าหลายตัว
ครับ
ท่านโยมมักเลขหลายตัวนี่เอาจนไปเสี่ยงขึ้นได้กำไรเลย
ครับผม
อาตมารับประกันเลยว่าเขาในนอนไปเมืองก็ได้โยม
ครับครับ
เอาไปย่ำมันติดเขาก็นอนรอเนี่ย
เอาไปนำไปเนาะผมเนาะ เอาเด้อพาแคปเอาเด้อครับเด้อแคปเอาแคปเอาแคปเอาเด้อแคปเอา
ตัดออกเลยก็ได้ บ่รับกลับพร้อมบนคือบนล่างคือล่างได้นะ
ห้ามกลับเด้อครับเด้อ
แต่ว่ามันเขาความฝันอาตมาอีกตัวหนึ่งเลย
ครับครับเดี๋ยวผมจะมาเอาคลิปสุดท้ายคือมือสุดท้ายก่อนละผม
อาตมาก็รอโยมอยู่ก็บ่มาเนาะว่า
ใกล้ๆ
บ่อันมือสุดท้ายนะ
ครับผม
ว่าจะให้เน้นนะ
ครับเสียดายยังว่างวดนี้ละมากแค่
เชียงใหม่เขาถือหลายตัว
ครับโอ้
ถือหลายก็มาก
เขาบ่ได้โอนมาให้ประโทษวะ
โอนมาอยู่แต่ว่ายังบ่ได้โอนเขารอเงินอยู่น่ะ
ครับผม ครับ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 
มันบ่ถือก็เลยดังก็นะ
ครับผม
เลยถือได้
ครับ ผมก็สิบ่รบกวนหยังเนาะผม
นะอาตมาจะไปงานศพเนาะ
ครับผมไปงานศพละ มีอวยพรให้ FC ผมบ่ครับ
อ้าวให้ร่ำรวยเด้อโยมเอ้ย
ผู้ที่เพิ่นถือ
<laughs> เลขตัวเดียวอาตมาแต่คิดว่าถือกันเหมือนเด้อโยม
ครับผม
เพราะเลขตัวเดียวจะได้กระสือบนรางอาตมาคิดในใจนะอาตมาให้83จะได้3ตัวบ้าอาตมาเอาเก้าใส่บนตอนนั้น
ครับแม่นเอาเก้า
จำได้อาตมาเอาเก้าใส่
ครับผม
แต่ว่ามา 83
อาจารย์ก็วงกลมว่า83ตัวเดียวว่ากันเนาะ โอ้
คิดว่าถือโอ้ <laughs> เจ้าวันนี้คิดว่าถือกี่โยม
ถือครับถือ
คิดว่าเพราะว่าอาตมา
ผมต้องเอาน้ำอาจารย์ละ
ฝันมือหวยออกแล้วนะมาฝันห้วยฝันตัวหวยนั่นสิเนาะ
ครับครับ
ก็เลยคิดว่า บอกอยู่โยมฟังได้โยมถามคุ้มถามมาเจ้าเนี่ยบ่บอก
ครับครับ
ไกลมือว่าโยมอาตมาเสียงอีกรอบก่อนแบบ
ครับ อ่ะผมเอา
แต่ว่าขาดอยู่อย่างหนึ่งคือว่า
ครับ
ข้าวต้มที่มันมาขอบ่ได้มัน
อ๋อข้าวต้มเหรอผม
อาตมา มันอยากกินข้าวต้มมันมาขอข้าวต้ม
ขอข้าวต้มอ๋อ อ๋ออ๋อ
ข้าวต้มมัดเด้
ข้าวต้มมันบ่ เดี๋ยวผมจะให้
มันบ่มีนะบ่มีให้เพิ่นโยมก็บ่ถวายใจเลยพระสิไปห้องไหนเนาะข้าวต้ม
เดี๋ยวผมจะให้ข้าเจ้าพ่อให้นั่นห่อแล้วผมสิต้มมาให้ มือผมมากกว่าเด้อผมอาจารย์มา
แต่ให้อาตมาที่ให้เป็นวันพระนะ
ครับครับวันพระใกล้ๆวันพระเดี๋ยวผมเอามาให้ครับ
ได้
ครับครับครับ
อย่าค้างคืนเนี่ยอาตมาเอาไว้ค้างคืนบ่ได้พระ
ครับผม
มันเอาไว้ค้างคืนบ่ได้
ครับผมจะเอามายามเช้าก็ได้ครับอาจารย์
แม่น
ครับ วันพระ สวยเนี่ยก็ได้เนาะผม
ได้
ครับครับขออย่างเดียวในมือวันพระเนาะครับเนาะ ครับครับ เอาก็แค่นี้เด้อ FC เด้อพากัน FC ผมกะสิปูอาจารย์มันก็สิละฮะ
มีคนถือบ่ล่ะ มีคนถือบ่ล่ะ
มีอยู่ครับมีอยู่บางคนเขาก็มีอยู่หรอมั่งเขาครับบ่พากันนะแต่ว่ามันน่าจะมีแล้วมันตัวเดียวนะ
ตัวเล็กตัวเดียวเนาะ
ครับผมนี่ผู้เพิ่นโอนเงินมาให้เพิ่นก็ถือนำนะครับเนี่ย
หาได้ตัวเดียว เดี๋ยว
เพิ่นโอนเงินมาซื้ออันนี้ฮะ
จะเลื่อนโยมเอ้ย
นี่แหละ ครับผม
ให้แต่ได้ทั้งปวงจะได้มาเบียดเบียน
ครับ ผมก็จะขอจบคลิปลงแค่นี้เด้อครับเนาะคลิปอันพระอาจารย์เพิ่นที่ บอก83ตรงๆแล้วครับผมเอาของไปถวายแล้ว FC ที่เพิ่นถึงมากอะ ถวายให้นะมื้อนี้ก็จะมีเรื่องหยังหลายแล้วครับแต่ว่าก็พากันเบิ่งเอาเด้อครับที่ผมเขียนให้โอ้ที่พระอาจารย์มันเขียนให้อะเนาะ เขียนให้ตัวที่บ้านนี่แหละครับก็25ชุดนี่ก็พากันไปตีเอานะครับแคปเอาเด้อครับเด้อ ไปเบิ่งเอาตัวใดเจ้าของมักก็ซื้อตัวใดบ่มักก็บ่ต้องซื้อนะครับ แคปเอา ผมก็มีแค่นี้แหละครับมื้อนี้ก็ได้เอาผมขอกราบสวัสดีเด้อครับเด้อ FC ทุกคนเด้อขอให้ร่ำๆรวยๆในวันที่16งวดสิมานี่เด้อครับเด้อขอให้ ถือเลขสู่ผู้สู่คนเด้อครับสวัสดีครับ